สวัสดีกันด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ผม
มาใส่ชุดก่อน
เออกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น วันนี้ผมก็จะมาเล่น พี วี พี ในเซิร์ฟผมนะครับ มีแขกรับเชิญคุณกันครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ครับสวัสดีกันด้วยนะครับและผมผมในรายการ Gamer ที วี นี่ครับ
อ่านะครับ ฝากติดตามคุณกันด้วยนะครับ นักพากย์หัวกระดวยนะครับ โอ้ให้ตายเถอะโรบิน แม่
วันนี้เราจะมาเจอกับโดม
นะครับ
มา พี วี พี กัน
จะดูดูนะครับ ใครจะอยู่หรือใครจะไป โอ้โห นี่นะครับเมื่อคุณ
เดี๋ยว ไปเกาะก่อน
เนี่ยครับ นี่นี่เยียบผมนะ
ไปเกาะก่อน
อ่ะ เมื่อคุณเข้า คุณจะเล่น พี วี พี นี่ครับ สิบบาท
โอ้สิบบาท
สิบ อ้าว โอ้ชิต
ไม่ได้มันต้องมีอันนั้นด้วย
เนี่ยครับ
ทอง
ถ้าตังหมดก็บอกแอดไงครับ ผมเขียนไว้ให้แล้วใช่ไหมครับ
กินแอปเปิลทองได้ไหมนี่
ฮะ
ฮะกินแอปเปิลทองได้ไหมนี่
ไม่รู้ เฮ้ย มันหลอดอาหารมันไม่ลด มันกินก่อนนี่ ไม่ ดังชิบหายเลยน้องเล่น น้องครับ ปิดเสียงนะครับ โอ้ย เออเออไม่เป็น กัน มามาเราไอ้นี่เดี๋ยวละ กันอยู่ฝั่งสีอะไร
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณกันรู้สึกว่าคุณกันเมปไอ้นี่ของเขาไม่รีโหลดนะครับ
ยุงกัด ยุงกัด
เออ รู้สึกว่ายุงกัดเขานั่งบนแคสเกมบนหลังคารถนะครับ
ใช่
อยู่ไหนกัน
อะไรอยู่ไหน
กันอะอยู่ไหน
อยู่ที่ทีมอยู่ทีมทีที่ทีมแดง
สีแดงไง
เราอยู่ทีมแดงโดนไปทีมฟ้า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออันนี้แป๊บ ขอเกมโหมดแป๊บ เราจะเอาอันนี้
มาเลย
กัน แป๊บแป๊บแป๊บ
อะไร
นี่นะครับ
พร้อมแล้ว
สายโหดครับผม เราไม่ได้เสกแอปเปิลทอง
โอเค มาสิบชุดเลยแอปเปิลทอง
โอ้ย แอปเปิลทอง
สองลูกพอได้สองลูก
มันไม่จำเป็น
ได้สองลูก
แอปเปิลทองมันไม่จำเป็นกัน อยู่ไหนอะ
เออก็ได้มา อยู่ทีมแดงโดนไปทีมฟ้า
ถึงกิน ครับครับครับ
มา
เดี๋ยวเรา game mode แบบ
ไม่ต้องเกมหมด
จริงเหรอ game mode ศูนย์นี่
เกมเออเกมหมดศูนย์เอ
เออ ไม่ต้อง game mode
อนึกว่าจะเกม
วัดกันในเอ่อ
เออ มาเลย
เกงดาบเดียวนะครับ ไอ้จ้าไอ้จ้าเอ้าลอยเหี้ยออกข้างนอกไอ้จ้า
ไปไหนวะ
กระจ้าไอ้เหี้ยไม่เฮ้ยไปเลย
ไปไหนวะ
ไปเลยไอ้เหี้ยไม่ลงเงือไปเลย
ไปไหนมึงอ่ะ
นอนแล้วกูมาแล้ว กูคือซึ่งโมคงเอ้ยกูคือซึ่งโมกุล กูลงล่าง
เอ้ย
คุณรู้จักแม่เข็มทิศอ่ะ นี่กัน กูจะขึ้นไปข้างบนเอาไอ้เหี้ยตกเอาไอ้สัส ลงมาด้านล่างนี่
เฮ้ยเร็วๆมาเล่นดีๆ
นี่กันลองเอาเข็มทิศไปใช้ดูกัน
เอามาโยนมา
นี่นี่นี่ แล้วกันลองกดค้างอ่ะ ไปที่กำแพงอะไรพวกเนี้ย มันก็จะวาร์ปให้อ่ะลองกดดู ไปตรงนั้นอ่ะกดไปด้านบนเห็นไหม เออ ลงล่างดิไอ้สัส เอาตั้งเข็มทิศมึงอยู่ตรงเนี้ย
มา
กัน เอาไอ้สัตว์เอาเห็นเข็มทิศอยู่ตรงนี้เอาไอ้สัตว์ไม่ใช่ละ เหล็ก
เอ้า
มา เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงลงมาล่างดิ
เออ
อาวุธสุดแกะสุดโกง
เอ้ยไปไหนของมันวะ
ชอก ลงมาล่างเนี่ย
กี่ป่ะ ใช้ไม่เป็น มาเร็วดิ
ลงมายัง
มาแล้ว
ไหนมาเอาทิ้งไปดิ
โอ้ย
มาดิ
เอ้ย ดี มาดิ
นี่นี่นี่วัดกันในดาบเดียวกันมาเร็ว
มา
เนี่ยเรามาทำไมแล้วเนี่ยเอาขุดไอ้นี่ออก
อืม
โอ้แล้วมึงจะวางทำไม โอ้ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
มาเร็ว
มึงก็มาดีเนี่ยมึงเข้ามาเนี่ยกัน
เดี๋ยวต้องเตรียมตัวก่อน
อะไร
เตรียมตัว
อะไรของมึง
เอ้ย
อะไรของมึง
ไม่ตาย
อะไรของมึง อะไรของลือไอ้สัตว์ได้โอกาสแล้ว
โอ้ยตก
มามามึงมา มึงมา
โอ้ย
ใครวะไอ้เหี้ยโอ้พี่พิมพ์เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บกินได้ไหม
ฮะ
แอปเปิลทองกินได้ไหม
เรากินไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้
เลือดลดไหม
ฮะ
เลือดลดหรือว่าฮะ
เลือด เพิ่มดิเออแอปเปิลทองที่ไหนกินแล้วเลือดนั่นน่ะเอ้ยจะตายแล้วเลือด
เดี๋ยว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 เราขอเกมโหมดแป๊บ ไอสัตว์กู
เฮ้ย
ไอเหี้ยโต้งเอ้ยไอเหี้ยกัน
นั่นแหละตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขกรับเชิญนะครับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ นี่ไอไอพี่พิมพ์แฟนเจนเนี่ยเข้ามาด้วย
เอ
ทีพีมาหาเราก็ได้เนี่ย อยู่สปาวเนี่ย ตายแม่ง อัดคลิปอยู่ นี่เห็นไหมแฟนเจน
ไป
ขอลายเซ็น
ยมพูทั้งตัว
พี่ถ่ายอยู่ โอ้โห นี่แฟนเจน
ตาย
ไอ้เชี่ยดังชิบหายเลยสัสเอ้ยเอ็ดแมนถ้ากูกล้านี่กูเดินไปตบแล้วเนี่ย
เลือดเหลือสองหัวใจ
ใครอะ
ไม่ฆ่ากันเลย เรานี่แหละไม่ฆ่าเลย
มั่วมึง
ไม่ฆ่าเราเลย
บ่นมากจริงฮะ
ไม่แอปเปิลทอง
ฮะ
แอปเปิลทองขาย
อะไรนะ
นุ่มมันถามนุ่มมันถามนุ่ม
อะไรอ่ะ
มันถามนุ่ม
มันถามว่าอะไรอ่ะ
นั่นมาอ่านนะ
ถ่ายใหม่เลยพ่อโดมเอ้า ตัวอัดค้าง <laughs> ตัวอัดค้าง <laughs> ไอ้สัส มา เดี๋ยวเราเสกแอปเปิลทองมาดิ
มันลองเลยดู
เสกไงวะ
ลอง
ไอดีอะไรแอปเปิลทอง หนึ่งอันก็พอแล้วกัน
ดูหนึ่งอันก็พอแล้วเนี่ย
ดูครับสายโหด
เอาใส่กล่องเนาะ เอาใส่กล่องไหมดูดิ
ใส่อยู่ใส่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skin กันไม่ reload อะเดี๋ยวเราออกเข้าใหม่แป๊บ นี่กูอัดเล่นมาฆ่าได้ โอ้โหเจ็ดนาที โอ้ ไอสัตว์กันออกเข้าใหม่ดิ
แอปเปิลทองอยู่
ไปไปไป เห็นไหมเนี่ย ตังหมดบอกแอด ไปไหนแล้วว่าช็อป ไป
ไป
ทับวับก็ได้นะกัน วับแดงน้ำเงินอะ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนอะ
ไปไปไป
เออเออเนี่ยไงวับ กันจะเอาสีอะไร
ไปไหน จำวับตัวเองไม่ได้ตัวเองสร้างเอาไว้
อืมไม่รู้ กันเราเอาสีแดงกัน โอ้ยเย็ดไม่ดัง
ไป ไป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  อ๋อกินแอปเปิลทองก่อน
มากัน ฮะ
กินแอปเปิลทอง ทำไมกินไม่ได้วะ มึงแบนแอปเปิลทองเอาไว้เหรอ
ไม่ เห็นไหมสายโหด
จะกินไม่ได้วะ
กินแบบอมตะกันอ่ะ ลองให้เราตีดูทีนึงอะ
เรียบร้อย
อะไร เอาให้โอกาส
เดี๋ยวเอาเข้าไป ที่หายแล้วดู
เป็นไร
อ๋อเขาเกมไหมนะ เฮ้ย
ได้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  เออ
ยังหลุด
เลือดเต็มแล้ว
เราหลุด ฮะ
เลือดเต็ม การหลุดเราเห็นกันอยู่ในเกม ตายแม่งแล้ว ตอนเธอไม่คอยร้องตอน
หลุดเมื่อกี้
หลุดอ่ะ
เออ เอาไปเซิร์ฟเหรอ
ไม่ เอ้าไอสัตว์ไอกันนะ
เซิร์ฟเหรออ๋ออีวิวทักมา
ไอเชี่ยวิบอกไอสัตว์บอกเสือกมึง ไอเหี้ยกูตก บอกดิเสือกมึง
โอ้
ไอสัตว์เสือก
โหของตกเต็มเลย
นั่นแหละเราฆ่าแล้วก็เราให้เราเป็นผู้ร้ายที่ดีใจดี อาศัยจังหวะ กูเดี๋ยวเขียนอะไรเดี๋ยวไมครับอะไรไมครับ MCGG
มามาเข้ามาดูเข้ามา
อะไรเดี๋ยวไมครับ เล่น พี วี พี
มา
มา
เจอกัน อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเวลานอกแป๊บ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 
ทำเวลานอกไปแล้ว
มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเวลานอกด้วย
กดผิด
ผิดก็ผิด
มา
ก็ผิด อุ้ย
ตอนทักกันไม่เคยร้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาดิ ไอ้สัตว์โอ้ กูเอ้าไอ้เหี้ยกูกลับสปาว
ฟิว ฟิวเลย
เออ
หายเลย
กูกลับเอ้ยไม่ได้ไม่ตายที่ กลับสปาวเหลือสองหัวใจ
เราตามมาได้
มา
อืม
ไปไหน
ไหนวะ
วัดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอยู่มุมนู่นน่ะ วัดกันในเกรงดาบเดียวไปอยู่มุมนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนมุมไหน
มุมมุมมุมน้ำเงินไปมุอยู่ มานี่
ถอยหลังกระโดดถอยหลัง
วัด อะไร
นะ
อุตส่าห์ไอ้เชี่ยกูตกเกือบตายเหลือครึ่งหัวใจ
โง่ชิบหายเลย
เอ้าไอ้เหี้ยโดนกระบองเพชรตายเออ เออ อะไรวะอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บของ กูอัดคลิปอยู่
เบื่อเบื่อ มาว่ากันนี่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปเก็บเก็บของก่อน
วิ่งเลย
มาต่อยกันมากันมาตัวตัวมา
เอาต่อยกันนะมาต่อยกันเลย
โอ้ดังชิบหายหยัดแม่เตะ
มา
มาเนี่ย
ดาบไม่เกี่ยว
ใครใครตกใครตกปรับแพ้กันมาบนเนี่ย
ได้
มาขึ้นมาขึ้นมา
ใช้นี่ฟาดเลยเนี่ยอะไรมา
เอ้ยไม่ได้ใช้มือ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโต้
ปรับแพ้ พอไม่ใช่มี damage นี่
เออได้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  ออกโกรีฟาดกัน ก็นั่งไก่ฟาดหน้าเลย
เอาหินทุบนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งก่อนขอเวลา
หินทุบนะ ไม่ได้
ใช้สูตรอมตะก่อน
โอ้มันต้อง จริงเลย
อาชากุซ่า
โอ้โห
ทับคิวแม่ง
อมตะจริงๆด้วย
ฆ่าตัวตายดีกว่า เข้าไปเก็บของใน พี วี พี เลย
ไม่ต้องเก็บเอาเก็บก็ได้อ่า ไปซื้อของไม่เก็บซื้อดีกว่า
เออแล้วแต่
เราเรา เราเสกตังมา
ฮะ
เราเสกตังมาด้วยเราพิมพ์เก้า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 ประมาณยี่สิบตัว
โอ้ยเราก็ทำเป็น
เราก็เสกเลย
ถ่ายอยู่นะครับเออกูถ่ายอยู่เนี่ย
เออเราก็ถ่ายอยู่ หมดเลย
หมดเลยพี่
แต่ว่า ว่ามันใส่อยู่นี่หว่าใส่อยู่ปะวะ
ไม่เราฆ่ากันเมื่อกี้
ไม่ได้ใส่นี่หว่า
ดูแฟนแฟนกันเอ้ยแฟนกันแฟนเจินเข้ามาขอ โอ พี เลย เนี่ยเราคนหาให้เนี่ย ไป
มา
ทับวาร์ปแดงเลย
ไม่เอา
เออไป
เราเดินไปเองขี้เกียจนี่ อยู่สีอะไร
ฮะ เราอยู่สีฟ้าเราอยู่สีฟ้า
สีอะไร เราไปเรียน
กีฬาสีหรืออะไร
โอ้คนละเรื่องเลย
เอาเราเอากันสีอะไรไปสีแดงก็ได้
อ้าวเอาสีแดง มาเอาร้อยล้านก่อนไปละ
มาต่อยกันไหม ต่อยกัน
มันจะตาย
อุสอ เดิน หน้ากันแพ้และกันตก
เดี๋ยว ลงมาตายลงมาลงมาดิ
มาเนี่ยขึ้นมา ไม่มีน้องไก่เว้ยฝันหัวแม่ง
เออ
ขึ้นมา เฮ้ยอย่าดัง เฮ้ย
มันมาจากไหนวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอากูกลับสปาวเลย
อะไรวะ
ไม่ใช่ไปกดโดนวาบ
โอ้ยตายตกตกเหลือครึ่งหัวใจครึ่งเดียว จะตายแล้วเฮ้ยกี่โกง
อย่าเบื่อ
ของตรงเลยอย่าเก็บนะ ทิ้งเอาไว้เหมือนเดิมเลย
อืม ฆ่าเราดิฆ่าเรา
อ่ะ
อะไรอะ อะไรเข้ามายืนกัน เชี่ยอะไรอะ กูจะ
เดี๋ยว
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย จบ
ได้เอาหมวกฟาดนะ
อะไรอะ เอาหัวฟาดกู ทับคิวเองยังดีอีก กูซ่าฆ่าดิ ที พี ที คลิปนี้แม่งไม่จบกัน
เออ
เอ้าไอ้สัส
แป๊บแป๊บนะ
ไหนอะของกู
ไปสอนน้องใช่ไหม ต้อง ต้องเข้าไปก่อนนะ อืม
คุณกันโดนแม่ด่าแล้วนะครับ เอ้ย
มาแล้ว
แม่กันมาแล้วเหรอ
มา มาต่อ
ฮะ
ต่อ
แม่กันแม่กันด่าเหรอ
ไม่
ใครอะ
บอกว่าไม่
เอ้าแล้วใครบ่นอยู่เมื่อกี้
ไม่ใช่
ใครยังไม่ใช่อะไรอะครับอยู่เมื่อกี้ อันต้องการมาคุย
มาต่อเร็วมาสู้กัน
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวน้องเราจะเข้ามากัน
เราฆ่าหมดเลย
ไข่เหี้ย
มากี่โมง กี่กบชิบหายเลย
โอ้ยอ้าเอาตกตายเอาเกือบตาย
เอากูตกด้วย กูชิบหายแล้วหัวใจเออหัวใจเดียว
โอ้โหวัดในหัวใจเดียว
นั่นแหละ
ฮะ ดิม เดี๋ยวน้องเราเข้ามาเอ้ยเดี๋ยวเราห่างจากใครโทรศัพท์ มินไม่ได้ดิมมาดิ
ที
น้องน้องดิมน้องน้องดิมตามพี่มาน้องดิม
กระบองเพชรตาย ดมดมดม
นะ
ชนต้นกระบองเพชรตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิมแป๊บเดียว เดี๋ยวน้องดิมตามพี่มาน้องดิม นี่ก่อนน้องผมนะครับเข้ามาเล่น เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างเดียวน้องดิมเข้ามาน้องดิมตามมาเร็ว กันมาเร็วกัน
เดี๋ยวไปเก็บของข้างล่างก่อน
ดิมมานี่
ชนตะบองเพชรตาย
ดิมมานี่เร็ว น้องดิมมาฆ่ากันใน พี วี พี นะถ้าพี่บอกว่าเริ่มน้องก็ตีได้เลยนะน้องดิมนะ น้องดิมเข้าสีแดงหรือสีน้ำเงินอ่ะ
กินได้เยอะเลย
มาเด้
เดี๋ยวไปเก็บของก่อน
ไม่ใช่น้องดีมเข้าสีแดงอ่ะ เห็นไหมที่มันเขียนว่าแดงอ่ะ
อาหารมีอาหารด้วย
อ๋อ น้องดีมมึงควายหรือมึงเฮี้ยเนี่ย
ซื้ออะไร
น้องดีมมึงคลิกที่ป้ายอ่ะนั่นแหละ ถั่วต้มเลย มึงเก็ตแล้วนะ
เลือกอื่นมั่ง
อ่ะน้องดีมเดี๋ยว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 มึงอย่าทุบเสียสัตว์เดี๋ยวกูแบนเลยเฮีย น้องดีมถือดาบดิถือดาบไอ้สัตว์ เฮ้ยอย่าเตะเดี๋ยวกูเดินไปเอาหัวหน้าเลยเฮ้ยเดี๋ยว มามามาเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยตก
เดี๋ยวจัดการให้โดมจัดการ ล่วงเรียบร้อยโดม
อ่ะมาลุมมาลุมกันเลยมามากันมามาลุมกัน
ตาย ตายแล้ว
มาลุมมาไอ้สัตว์มามึง
ตายตาย
มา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 
ตาย
อุ้ยเล็ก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 ขนาดหนัก
ตาย ตายดิเออ
เออ เฮ้อ
มึงตายด้วย
เฮ้อ อะไรมึงอะ มึงไม่ได้ใส่กางเกงกันรู้ไหม น้องตายหาแล้ว ตายหงตายหาแล้วมาลุมมัน
โอ้ย โอ้ยกูสิ
เอ้าโดนกระบองเพชรตาย
ตายกันหมด
โอ้ยคลิปนี้ยังไม่จบเว้ย
เป็นไง
อัดมาสิบเก้านาทีแล้ว
เออไม่จบ ไอ้นี่โดนตะบองเพชรตายอ่ะเอา
เออไอ้ดีมควาย
ไปแล้ว
อย่ามาเข้าอย่ามาเข้า
ตังกู เดี๋ยวกูต้องเสกตังค์ใช่ไหมเนี่ย
ตายโอ้ย
เราอาจจะกี่
น้องฆ่า
อาจจะกี่นาทีเดียวกัน
ยี่สิบไปเลย
ยี่สิบแล้วนี่มันสิบเก้าแล้ว มาอีกสักทีมา
มาเดี๋ยว ไปเก็บของก่อน เอ้ยไม่ต้อง
เอาน้องเราตกลาวาตายอ่ะควายตาลึงเลย
ของดีกว่า
เลือกได้แล้ว
มันโมกขนาดหนักนะเนี่ย
เออ
หน่อยอะคุณกัน
กดซื้อแล้วตังค์เหลือ
ฮะ
ซื้อของกู
หนึ่ง
โอ้แม่งควายตายโหง
เหลือหนึ่ง
ต้องดีมเข้ามาอยู่นิ่งๆนะอย่าเดินไปไหน
ไปก่อน
หมด
โอ้ ขึ้นไม่ได้ ไอ้สัตว์ ควาย
แม่ก่อน
ควายตายโหง
เล่นเกมอื่นไหม เล่นเกม
ดี อาร์ มา ดี โอ
เล่นเกมอื่นไหม
มาเด้เอา
เล่นเกม
ซื้อของครับน้อง
มาดิ
ไหม ไม่เอา
น้องกดซื้อของครับอ่ะ สงสัยน้องไม่มีตังค์แน่เลย Give money
ติดตั้งอยู่น้อง
D R E A M
เก้าบาทเก้าบาท
แปดเจ็ด น้องดีมกดที่ป้ายอ่ะน้องดีมคลิกที่ป้ายทีนึงอ่ะอ้าวเฮ้ย โอ้กูไม่ให้แล้ว
มา เราไอ้พิมพ์อยู่กับพีพี
ไป
ตีตายเลย
เอากันไปเลย
ตายเรียบร้อยเลยพิมพ์
เอา อู้
พิมพ์ตาย
น้องดีมอ่ะคลิกที่ป้ายเหมือนกับไอ้นั่นอ่ะเดี๋ยวพี่โอนตังไปให้นะแป๊บนึง
ไม่ชอบแล้ว
มาดิโด
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องดีมคลิกที่ป้ายอ่ะไอ้สัตว์
ตายแล้ว โดนทับคิวไอ้โดทับคิวยังไงบอกกูดิ
K I L L
คิวแล้วก็ชื่อใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม มาผมไม่เล่นเดี๋ยวคืน
ใช่
เล่นเกมไหมเล่นเกมเล่นเกม
ครับ K
เขาขอเล่นหน่อยได้ไหม
แล้วก็ P
I
P ตัวเดียวก็พอ ละ
L L
P ตัวเดียวพอละ
โดม
P ตัวเดียว
วะ
อย่าดังอย่าดัง เอ้ย
เขาเล่นเกม
อ่ะ
เล่นเกมไม่ตัง
กดที่ป้ายไอ้ควาย
เขาเล่นเกมไม่ตัง
แล้ว
ได้ตั้งสิบบาท
เออนั่นแหละอู้ ดูกันโคตรควายโอนไปให้เก้าหมื่นมันเสียสิบบาทมัน
ไหนวะ เก็บของครับ
เออไหนซื้อของอะไรของ
โอ้ยเราไอ้นี่เว้ยกัน เรายึดพี
นี่เลยกูมีแล้วกูไม่ช่วยมึงหรอก
วีพีแล้วแปะ กูมาแล้ว กูยึด พี วีพี
มา
เขาไม่เล่นให้เร็ว
อู้ยิบหายแล้วตกแล้ว
ห้า
สงสัยขี้เกียจเป็ดแล้วล่ะ
ว่ะ
ไอ้ควายเอ้ยหัวใจเดียวเอง
ไม่ต้องมา
น้องอย่าดังเดี๋ยวพี่ให้แบงค์ร้อยคนละใบ น้องอย่าดังเดี๋ยวพี่ให้แบงค์พันคนละใบเนาะ เดี๋ยวพี่ชักแบงค์หมื่นเลยเนาะ โอ้กันของตายแล้ว
มันทับคิวกู ทีม
กลับก่อน่
เย
แฟนไอเจนเนี่ย
ฮะ
ทับคิวกู
อะไรไม่ไปเธอเตียง
แฟนเจนมันทับคิวกู
เออ พังเลย มาเขาได้เล่นเอาไหม่
เย
อย่าทับคิวเดี๋ยวกูแบนไอ้สัตว์
เดี๋ยวพังเชื่อ
อย่าทับคิว
ยังไงจะพัง
ไอโดมตีคนเอิ้นไม่ได้ว่ะ
มาไปเจอกัน
มาพัง
มามาเนี่ยมาตรงกลางเนี่ยกัน
เย็ดแม่
เขาไม่ต้องกินด้วย
ไอ้สีอะไร
มาเลย
เอา
บุกมาตาอยู่ตรงกลางนี่
ไม่กินด้วย
เดี๋ยวเราบอกไอ้นี่ก่อน
อ๋อ
แล้วกินรถ
มา พีวี พี
เราอยู่แดง
มาตายอัดไปยี่สิบสามนาทีเดียวแต่กูไม่ได้ตั้งตัวเลย
ร้อยล้าน
หนูหนูมาลุมไอ้นู่นกันมาลุมมาลุมคนหลังกันกันโอ้
หายแล้วนี่
เฮ้ยกูตายโหงแล้ว
เอา เขาตกลาวาเอ้าไม่ใช่เขาน้อง
ไม่ตก
โอ้
กู
ยมันไม่ได้เหรียญเลย
นี่
หายแพ้เลยมาเขาแล้ว
มากันมาอยู่ไหน
เหี้ยเลย
ตายแล้วเหรอ เอ้า
ใช่หายแล้ว
รถมันมันลงไป
นี่ใคร
เรา
นี่ใครวะเนี่ย
นี่เกมรถเดี๋ยวเขาเล่นเกมมันมันมันนี่นี่เกมนี้
แฟนเจิ้นนี่มั้
ว้าว
เอ้า
โดไม่จะเกี่ยวข้องกับตรง
ชนต้นระเบิด เอ้ยอย่าออกมา
เนี่ยมัน
เอ็นชาร์จดาบไหม
โอ้ยชิบหายแล้ว
น่ะ หัวใจเดียว ทับคิวตัวเองเลย
โดไม่ไม่เห็นมีเลย โอ้อีโดไม่เอาของกูจริง
ไป เก็บของ
อืมตายแล้ว
ตีให้ตายเลย
มีคนเล่นสี่คนเว้ย คลิปนี้แม่งไม่จบ
โดมเอาของให้กูที
ใช่นี่
อีเปรต
โอ้ยโคตรควายมันไม่รู้เลยน้ำเชี่ยอะไร
ไม่โอ้ไปนะ
น่ะ
เอาจะ
อ๋อไปแต่ดิม
ไม่โอ้ทีเลย
อ๋อ อืมน้องควายขนาดหนักเลย ออกมาพี่พีมามา เก็ตไหม
มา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 
ดูเขาเอ็นชาร์จได้ เอ็นชาร์จไงแล้วลืม
มาต่อ ต่อต่อต่อ
มามา
ผมยี่สิบสามนาทีของเรา
ถ้ายึดอะไปตรงกลางกันเนี่ย
ยี่สิบสามนาทีแล้วของเรา
อะไรมึงยึดทางอะไร
คลิปกู
อ๋ออัดคลิปสามนาที
เออได้ต่อได้ยี่สิบสามนาทีเฮ้ยอย่าลอยนะ
<laughs> การบินได้
เอาที่ได้เลยนะ
ขึ้นมามันขึ้นมา เราอัดมากี่แล้ววะ ไอเราอัดมายี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้ว เฮ้ยเราต้องไปถึง ชกนั้นเหรอกัน
ตกตกไป ตกไปตกไป
เฮ้ยโดนกระบองเพชร
เป็นไร เป็นไรโอ้ยตก เฮ้ยชิบหาย นั่นแหละเรียบร้อย
ไอโดม
ไปฆ่าตัวตายดีกว่า
อีโดมกูบอก
ตายอีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ย บนมากจริงไงแม่
ไปแดงนะ
ครับนี่
อยู่ตรงไหนวะ
จบไหมกันคลิปเฮ้ยอย่าดัง
จบแล้ว ต้องไปต่อยกันเอาคลิป
โอ้ยดังจัง จบจบยังกันคลิป
ไปเอาไปโดม
จบแล้วก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสักทีดิสักทีสักที อย่าดังอย่าหลุดไม้ข้ามให้ หนูให้พี่ดีมหนู มากันมา
ไอโดมให้
เอ้ย
ไอโดมให้ไอ
เอาครับ เอาเอาคุณการเข้าไปแล้ว เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องอ่าเดี๋ยวครับลืมฝากกด subscribe คุณกันกันด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ